ขอโทษค่ะแม่
พี่วีค่ะ
ครับผม
ตัวแทนกลุ่มก่อนพี่วีเมื่อสักครู่พี่วี ได้ไปคุยไปบอกพี่อ๋อม พี่วีได้พูดอะไร
ก็บอกว่าวันนี้พี่มาส่งน้องแล้วนะ แล้วก็ก็ขอให้น้อง เดินทางในเส้นทางต่อไปอย่างปลอดภัยครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เกิดมาเป็น พี่น้องกัน ใน ชาตินี้ครับ ก็ เรียกว่าความทรงจำเก่าๆ ตอนระหว่างเดินมามันก็ เข้าหัวตลอดเลยอะเพราะว่าเราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกัน ค่อนข้างจะสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเอาจริงๆก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปครับบางทีต่างคนต่างถ่ายละครถ่ายละครเสร็จ เลิกกองก็มาเจอกันจอยกันแล้วอย่างเราอยู่ ช่องเดียวกันด้วยก็แล้วเจนเจนมันใกล้ๆกันนะครับก็เลยจะ นิสัยก็ค่อนข้างจะถูกจริตกัน มันก็เลยสนิทกัน ก็เสียดายครับก็น้อง จากไปเร็วไปหน่อยแต่ว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดไปแล้วเราก็ต้องน้อมรับครับก็คิดถึงครับ
พี่อ้วนเป็นอีกคนหนึ่งที่
ครับ ก็จะเป็นช่วงช่วง
อยู่ในยุค
ช่วงที่สนิทกันก็จะเป็นช่วงที่เขาเพิ่งเริ่มเข้าวงการใหม่ๆก็
รุ่นเดียว
ช่วงนั้นก็เจอกันเกือบทุกวันเลยเพราะว่าบ้านใกล้กันด้วยแล้วก็ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด จริงๆก็เป็น ก็ไม่อยากให้ถึงวันนี้นะครับก็อยากให้เขาอยู่ไปนานๆเพราะว่าช่วงนี้เขาก็ทำ เขาก็เหมือนเริ่มที่จะได้ใช้ชีวิตแบบอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ทำเพื่อครอบครัวมาตลอดแล้วก็ทำงานหนักมาตลอด เหมือนว่าเราก็อยากให้เขาอยู่ ใช้ชีวิตแบบ ที่ตัวเองชอบที่ตัวเองอยากจะทำ อยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามัน ไม่มีโอกาสนั้นแล้วก็อาจจะ ให้เขาได้ ไปในเส้นทางที่มีความสุขหลังจากนี้นะครับ ครับ
อัน
ก็อ๋อมก็เป็นคนดีของสังคมคนหนึ่งคนดีมากๆคนหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นลูกที่กตัญญู แล้วก็ อย่างที่ทุกคนเห็นก็อาจจะมี เวลาใครเดือดร้อนก็มีการช่วยเหลืออยู่ตลอด ครับ ก็ วันนี้พวกเราก็มาส่งเขาให้เขาได้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ไป ไปเป็น เทพเป็นเทวดา ช่วยดูแลพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
พี่เอก
ครับผมก็รู้จักน้องตั้งแต่ก่อนน้องเข้าวงการนะครับ ก็ น้องเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมากๆครับ เจอกันวันแรกเป็นยังไง ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ น้องเป็นเด็กดีครับนะครับ ก็ไม่ว่าน้องจะไปตื่นอยู่ที่ไหน ก็ขอให้น้องได้รับ ความรู้สึกอบอุ่นตรงนี้ที่ทุกคนมานะครับ ทุกคนมาร่วมอะไรตรงนี้นะครับ
แม่ช่วยหน่อย อยากจะบอกอะไรพี่อ๋อม
ก็ รู้สึกดีใจครับที่ได้ได้ได้ร่วมงานกับน้อง ละครถึงสองเรื่อง รู้สึกว่าในช่วงที่ผมผมเล่นกับอ๋อมก็คือน่าจะเป็นช่วงที่เขา น่าจะพีคมากๆเลยน่าจะเป็นแบบเบอร์หนึ่งของของเมืองไทยในในพระเอก ก็แต่รู้สึกในในความรู้สึกในกองก็เห็นถึงความเป็นเป็นคนน่ารักของเขาเขาก็จะจะจะ friendly กันเองกับกับทุกคนจริงๆกับกับทีมงานกับ แฟนๆที่ที่เข้ามาขอถ่ายรูประหว่างที่ที่ถ่ายทำ ละครอะไรอย่างนี้เขาเขาเป็นคน nice มากแล้วก็เป็นคนสบายๆจริงๆ ก็แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจในในการทำงานของเขาก็ยังไงก็อยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปแน่นอนครับก็ยังไงพี่ก็คิดถึงแล้วก็รักเหมือนเดิม
พี่ซัน
ครับ ก็สำหรับซันก็ ร่วมงานกับพี่อ๋อมก็เราก็เป็นในฐานะรุ่นน้องครับ ก็รู้สึกว่า วันนี้ก็มาส่งพี่ชายครับ แล้วภาพเหตุการณ์เก่าๆที่เราอยู่ในกองกับเขาอย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าจะใช้ชีวิตในกองหรือนอกกองเนี่ยครับ มันก็ มันก็ยัง ยังคิดถึงอยู่อะไรเงี้ยครับ วันนี้ก็ ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเขาไปไหนนะ รู้สึกว่าเขาอาจจะเดินทางไกล ในในในวิถีของเขาอะไรเงี้ยครับ ก็วันนี้ก็มาส่งให้ พี่ชายคนหนึ่งแล้วกันครับ มีความสุขหลังจากนี้มีความสบายหลังจากนี้ครับ
พี่นิว
ครับก็ ความรู้สึกของผมก็คงเหมือนเหมือนกับ พี่น้องหลาย ๆ คนที่ที่อยู่ตรงกันตรงนี้นะครับ เราได้ทำงานด้วยกัน เราได้โตมาด้วยกันในในช่วงชีวิตของการทำงานนะครับ แล้วได้ใช้ชีวิตร่วมกันในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งมันเป็นความทรงจำที่ดีมาก ๆ นะครับ ใครที่ได้เคยสัมผัสกับกับน้องอ๋อมเนี่ยก็จะรู้ได้เลยว่าเขาเป็นคนน่ารักนะครับ แล้วก็ คอยหวังดีกับคนอื่น แล้วก็เป็นน้องที่เสมอต้นเสมอปลายนะครับ น้องเล่นละครเรื่องแรก เรื่องเดียวกับที่ผมเล่นเรื่องแรก ๆ ใกล้ ๆ กันนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราได้เริ่มต้น ต้นมาด้วยกัน เรา โดนดุในกองมาด้วยกัน ได้ทำงานที่ลองผิดลองถูกมาด้วยกัน มันก็เป็นความทรงจำที่ดีที่ทำให้เรา เดินทางในเส้นทางนี้โตมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ แค่ยังรู้สึกเสียดายว่าว่าเขายังอายุน้อยอยู่นะครับ มัน มันเร็วเกินไปสำหรับสำหรับตัวน้องตัวครอบครัวของน้องก็แต่สุดท้ายแล้ว ทุกคนเกิดมาก็ ก็มีเส้นทางของตัวเองนะครับ อย่างน้อยวันนี้เขาเขาเดินทางไปก่อนเรา เราอาจจะเป็นรุ่นพี่ในวงการบันเทิง แต่ว่า ตอนนี้ก็ถือว่าเขาเป็นรุ่นพี่พวกเราแล้วล่ะนะครับ วันหนึ่งพวกเราก็คงได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่ง หวังว่าเขาเขาจะเดินทาง ครั้งนี้อย่าง อย่างสงบ แล้วก็ได้อยู่ในที่ที่เขาอยากไปครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกท่าน
เดี๋ยวขอถ่าย insert ก่อนนะ
เป็นเชิญ ไปอะไร
โทษนะคะแป๊บนึงค่ะ